หักนิ้วสามกีบ เจ้าของใหม่ ทวิตเตอร์ ไล่เช็คบิล บัญชีทิพย์เปิดลึกปั่นทำลายสถาบันไทย พบมาจากสหรัฐ จากที่มีกระแสข่าวมาต่อเนื่อง เมื่อมหาเศรษฐีโลกต้องการเข้าไปซื้อสื่อโซเชียล ทั้งพบว่ามีการใช้บัญชีปลอมหลายสิบล้านบัญชี ซึ่งสอดคล้องกับผลสำรวจของโพลไทย ในการปั่นกระแสโจมตีสถาบันล้วนส่วนใหญ่มาจากต่างประเทศ ทั้งนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า Blockdit World Update ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความระบุแหล่งที่มาล่าสุดเกี่ยวกับการเข้าซื้อธุรกิจของอีลอน มัสก์ว่าปี สองพันสิบเก้า มัสก์ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่สรรเสริญยิ่งดิเรกคุณาภรณ์ชั้นที่ ห้า เบญจมดิเรกคุณาภรณ์จากกรณีทำคุณประโยชน์ในไทยเดินทางมาช่วยเหลือมอบอุปกรณ์ดำน้ำพิเศษให้กู้ภัยทีมฟุตบอลหมูป่าที่ได้มีการติดถ้ำหลวงจังหวัดเชียงรายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด มัสก์ได้รับการจัดอันดับให้เป็นบุคคลที่รวยที่สุดในโลกโดยทรัพย์สินทั้งสิ้น หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐแซงหน้าเจฟ เบโซสผู้ก่อตั้งบริษัทค้าปลีกออนไลน์ Amazon ปี สองพันยี่สิบสอง มัสก์อายุ ห้าสิบเอ็ด ปี สินทรัพย์สุทธิ สองแสนห้าหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์ หรือ เก้าจุดเจ็ดสอง ล้านล้านบาท แม้ต่อมาเขาจะมีสินทรัพย์ลดลง ห้าพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์ จากที่ชาติตะวันตกคว่ำบาตรรัสเซีย ทำให้มีผลกระทบต่อมูลค่าหุ้นธุรกิจที่จำเป็นต้องใช้วัตถุดิบสินแร่รัสเซีย ปัจจุบันธุรกิจของมัสก์เช่น Tesla Motor ลงทุนผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในจีนแล้วส่งออกไปทั่วโลก เนื่องจากจำเป็นต้องใช้แร่แรเอิร์ธในจีนผลิตแบตเตอรี่ และ Tesla Motor ยังมาจดทะเบียนประกอบธุรกิจอุตสาหกรรมรถยนต์ในไทยเรียบร้อยแล้วอีกด้วย ล่าสุดทางด้านของอีลอน มัสก์ได้มีการสร้างเรื่องฮือฮาอีกครั้ง เมื่อเขาบรรลุข้อตกลงมูลค่า สี่หมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์ เพื่อเข้าครอบครองโซเชียลมีเดีย Twitter ซึ่งเขาได้มีการเดินทางเข้าไปทำงานที่สำนักงานใหญ่ในซานฟรานซิสโก เมื่อเสร็จสิ้นข้อตกลงสมบูรณ์เข้าครอบครองเป็นเจ้าของ Twitter แล้ว มัสก์ได้มีการไล่ออกผู้บริหารระดับสูง สี่ คนออกไปทันที เช่น ปารัก อัครวาน อดีต ซี อี โอ เนส เซกา หัวหน้าฝ่ายการเงิน และผู้บริหารคนอื่นๆ กำลังจะลาออกก่อนถูกไล่ออก เช่น วิจยากเด หัวหน้าฝ่ายกฎหมายนโยบาย และความไว้วางใจ ชอน แอดเจส ที่ปรึกษาทั่วไป จากนั้นเขาได้มีการเปลี่ยนบัญชี Twitter ของเขาเป็น Chief Tweet เขาระบุว่าซื้อ Twitter เนื่องจากอนาคตของอารยธรรมต้องมีจัตุรัสกลางเมืองดิจิทัลทั่วไป ขณะนี้ภัยร้ายแรงในโซเชียลมีเดียจะแตกออกเป็นปีกขวาสุดและปีกซ้ายสุดตรงข้าม ซึ่งก็จะสร้างความเกลียดชังและก็แบ่งแยกสังคมของเราให้มากขึ้น เขาไม่ได้ทำเพราะง่าย ไม่ได้ทำเพื่อหาเงินเพิ่ม แต่ทำเพื่อพยายามที่จะช่วยเหลือมนุษยชาติที่เขารัก มัสก์บุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในโลกมีความตั้งใจจะปฏิวัติแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย Twitter เพราะเขามองว่าไม่มีอิสระที่จะทวีตและแพลตฟอร์มแห่งนี้มีบัญชีผี หรืออวตารบล็อกไร้ตัวตนในสัดส่วนมหาศาลมากราวเกือบ หกสิบ ล้านบัญชีจาก สองร้อยหกสิบแปด ล้านบัญชี หรือราว ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เพื่อปั่นกระแสทางโซเชียล ซึ่งเขารู้สึกว่ารบกวนจิตใจและไม่ชื่นชอบอย่างมาก จึงตั้งใจที่จะมากำจัดสิ่งรบกวนจิตใจเขาในแพลตฟอร์มโซเชียลนี้ ล่าสุดในไทยซุปเปอร์โพลได้มีการศึกษาข้อมูลในโลกโซเชียลผ่านเทคโนโลยีที่ประยุกต์จากพฤติกรรมการใช้โซเชียลมีเดียในไทยและต่างประเทศ ระหว่างวันที่ สิบ กันยาถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาที่ผ่านมา พบว่า เก้าสิบเอ็ดจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นการปลุกปั่นกระแสต้นทางมาจากต่างประเทศ และ แปดจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ปั่นกระแสจากภายในประเทศ โดยมีจำนวนครั้งการปั่นเฉลี่ย หกร้อยยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด ครั้งต่อหัวข้อใน สามสิบ กว่าวันที่ผ่านมา เพื่อหวังกระทบต่อความมั่นคงของชาติ บ่อนทำลายสถาบันเบื้องสูง และเสถียรภาพรัฐบาล โดยพบว่าบัญชีที่ปั่นกระแสทางความมั่นคงเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นอวตารหรือบัญชีทิพย์ไม่มีตัวตนแท้จริง ส่วนบัญชีทิพย์ที่ปั่นกระแสมาจากต่างประเทศนั้นมาจากตุรกี สิงคโปร์ สหรัฐ เกาหลีใต้ และประเทศเพื่อนบ้านของไทยนี่เอง อวตารทิพย์ทวิตเตอร์ปั่นกระแสเจอโจทย์มือปราบเช็คบิลแน่นอน
สวัสดีลูกค้าใหม่ รับส่วนลดไปเลย ห้าสิบ บาท เมื่อสั่งซื้อสินค้าครั้งแรกครบ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมศกนี้ จำกัด หนึ่งคน หนึ่งสิทธิ์